ทำอะไรครับ
อะไรครับ กำลังติดกระดาษว่าวอยู่ครับ
โอ้ยอันนี้ว่าวเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าวอะไรครับ
ว่าวควาย
ฮะ
ว่าวควายครับ
ว่าวควาย โอ้โห ได้สูตรมาจากไหนอีกเนี่ย
เออ
ได้สูตรมาจากไหนครับ
ยูทูบครับ
อ่าน้องโชกุนนะครับ ผมกำลังทำว่าวนะครับ บอกว่าว่าวควาย <laughs> กำลังทำว่าวกับตานะครับ ผมหลังเลิกเรียนเอาดูหน้าหน่อยวันนี้เห็นเห็นหน้าสีแปลกๆ <laughs> อ้าวทำไมวันนี้ได้ใส่ชุดลูกเสือ
เข้าค่ายครับ
อ๋อวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม
เดย์แคมป์
อ๋อวันนี้โรงเรียนที่โรงเรียนน้องโชกุนมีเข้าค่ายดีแคมป์ของชั้น
เพิ่งกลับมาเมื่อกี้
ชั้นปไหนบ้าง
ปหนึ่งถึงปสาม
อ๋อปหนึ่งถึงปสามกลับมาก็มาทำว่าวเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าเมื่อวานทำโครงเสร็จแล้ว
อ๋อเมื่อวานน้องโชกุนทำโครงเสร็จนะครับ ผมวันนี้ก็ทำการติดกระดาษแล้วนะครับ ผมว่าวควายนะครับ ผมสูตรจาก YouTube <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไงจะขึ้นหรือเปล่ามั่นใจไหมว่าจะขึ้น
ไม่มั่นใจ
<laughs> เอาคนทำยังไม่มั่นใจเลยเหรออ่านะครับเพื่อนๆทุกคนรอดูนะครับฝีมือนี่ว่าวควายนะครับ ผมน้องโชกุนกับตากำลังกำลังแปะกระดาษนะครับ ผมรอชมนะครับ ว่าว่าจะลอยได้หรือเปล่าตัวนี้นะครับ ผมโอ้โหว่าวควายนะครับ ผมใครเคยทำว่าวนะครับ ผมหรือว่ามีเทคนิคนะครับแนะนำอ่าน้องโชกุนด้วยนะครับ
ดีๆ
ผมครั้งแรกนะครับว่าวควายอันนี้อ่าเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวไปวิ่งให้ดูนะครับ ผม
ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า
ใช่ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมเดี๋ยว
หรือว่ามันจะหัวปัก
<laughs> คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวน้องโชกุนจะไป วิ่งให้ดูนะครับ ผมอ่ามาทายกันว่าว่าวควายของน้องโชกุนจะสามารถลอยขึ้นบนท้องฟ้าได้หรือเปล่าครับ